พื่อพี่น้องชาวต่างชาติพี่น้องชาวเมียนมา
เออเพลงอะไรนะ
พม่าหิวข้าว
โอ้พม่าหิวข้าวเวลามันพูดจะพูดยังไงนะ ผู้ใหญ่ผู้ยาหีข้าแล้ว
<laughs>
เอา
อ่ะเรียนเชิญพี่น้องมิตรรักนักลำทั้งหลายวันนี้เราจะเปิดด้วยจังหวะแม็กกะแดนฮะบทเพลงนี้เลยครับผมพม่าหิวข้าวอ่ะเชิญเลยครับผม หีข้าแล้วหีข้าแล้วหีข้าแล้วและหีข้าแล้ว ตื่นขึ้นทำงานแต่เช้าแล้วไม่ทานกินข้าวเลยหีข้าวจะตาข้าวเกแล้วก็ใช้แต่งานทำให้ไม่ทานก็เอะอะโวยวายเหวเราแล้วไปโคพม่าจะดูจะด่าแล้วยังไงก็ได้ยังไงแล้วก็โคเหมือนกันไม่คิดสงสารกับบ้านหรืองา จะฟ้องอซาซูจีให้รู้บ้างสิว่าใครเป็นใคร หีข้าแล้วหีข้าแล้วหีข้าแล้วและหีข้าแล้ว ให้เราแล้วไปยกโคหีแล้วบอกว่าจะกินแล้วโซ่ตามโคใหญ่โคหีแล้วก็ยังไม่ได้ล้างอยู่ๆก็สั่งให้ได้ดังจาข้าวปลาก็ยังไม่ได้กินให้ยกโคหีแล้วมีแรงที่หนาเหวเราแล้วเซ่อซ่าซ่าถ้าดูถ้าด่าแล้วไม่เคยเกจาจะฟ้องอซาซูจีให้รู้บ้างสิว่าใครเป็นขา หีข้าแล้วหีข้าแล้วหีข้าแล้วและหีข้าแล้วไปไหนให้นั่งรถกระบะตำรวจก็จับด่านเยอะจะตาจับทีก็ให้ร้องเพลงทีเห็นเราเสียดีแล้วให้ร้องอยู่ได้ ให้ร้องเพลงชาติประจานแล้วไม่บอกสักคำแล้วจะให้ร้องชาติไหน พอถามแล้วก็หาว่าเถียงแล้วตบหาแล้วเปี้ยแล้วมึงจะเถียงทำไม จะฟ้องอซาซูจีให้รู้บ้างสิว่าขายไปขา หีข้าแล้วหีข้าแล้วหีข้าแล้วและหีข้าแล้ว หีข้าแล้วหีข้าแล้วหีข้าแล้วและหีข้าแล้ว ตื่นขึ้นทำงานแต่เช้าแล้วไม่ทานกินข้าวเลยหีข้าวจะตาข้าวเกแล้วก็ใช้แต่งานทำให้ไม่ทานก็เอะอะโวยวายเหวเราแล้วเป็นโคพม่าจะดูจะด่าแล้วยังไงก็ได้ถึงยังไงเราก็โคเหมือนกันไม่คิดโสสารกับบ้ารู้งา จะฟ้องอซาซูจีให้รู้บ้างสิว่าขายไปขา หีข้าแล้วอะหีข้าแล้วหีข้าแล้วและหีข้าแล้ว ให้เราแล้วไปยกเขาหินแล้วบอกว่าจะกินแล้วโซ่ตาโคใหญ่ โคหินก็ยังไม่ได้ล้าง อยู่ๆ ก็สั่งแล้วให้ได้ดังใจ ข้าวปลาก็ยังไม่ได้กินละ ให้ยกเขาหินละมีแรงที่ไหน ผีลาวแล้วเซ่อๆ ซ่าๆ ทั้งดุทั้งด่าแล้วไม่เคยเกรงใจ จะฟ้องอองซานซูจีให้รู้บ้างสิว่าใครเป็นใคร หีข้าแล้วอะหีข้าแล้ว หีข้าแล้วละอะหีข้าแล้ว ไปไหนให้นั่งรถกระบะ ตำรวจก็จะด่าเยอะจะตาย จับทีก็ให้ร้องเพลงที ให้เราเสียดีและให้ร้องอยู่ได้ ให้ร้องเพลงชาติประจาน แล้วไม่บอกสักคำแล้วจะให้ร้องชาติไหน พอถามแล้วก็หาว่าเถียง โตหัวแล้วเปี้ยงเอามือจะเถียงทำไม จะฟ้องอองซานซูจีให้รู้บ้างสิว่าใครเป็นใคร หีข้าแล้วละหีข้าแล้ว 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 หีข้าแล้วละหีข้าแล้ว